เป็นเหมือนกันไหม หายใจลำบากทุกครั้งที่ต้องเจอกับฝุ่น PM 2.5 ใส่หน้ากากกันฝุ่นทุกวันเหมือนเป็นเรื่องปกติ แต่เราจะทนไปได้นานแค่ไหน เด็กๆ ต้องไอเพราะฝุ่น ทำไมอากาศถึงไม่เป็นมิตรกับพวกเขาบ้าง แม้จะปิดประตูหน้าต่างทุกช่อง แต่ฝุ่น PM 2.5 ก็ยังคอยตามมาทำให้เราหายใจไม่สะดวก ชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยฝุ่น PM 2.5 เราจะรับมือกับปัญหานี้ได้ยังไง รับมือกับ PM 2.5 ได้ง่ายๆ ด้วยแอป Arkad ช่วยค้นหาสถานที่อากาศดีได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว ช่วยค้นหาร้านที่อากาศดีๆ ร้านอร่อยบรรยากาศดี ห่างไกลฝุ่น แค่ใช้ Arkad อยากวิ่งแบบไม่ต้องกลัวฝุ่น ให้ Arkad ค้นหาสถานที่อากาศดี แล้วออกไปลุยเลย เช็คก่อนออกวิ่ง ให้ Arkad บอกสถานที่อากาศดี เหมาะกับการออกกำลังกาย ชีวิตที่ดีขึ้นแค่ปลายนิ้ว หายใจสะดวกขึ้นในทุกวัน ค้นหาสถานที่อากาศดีง่ายๆ ด้วยแอป Arkad ไม่ว่าฝุ่นจะเยอะแค่ไหน Arkad บอกค่า PM 2.5 ให้คุณได้ทันที ดาวน์โหลด Arkad ได้วันนี้ เพราะอากาศดีเริ่มต้นจากข้อมูลที่ถูกต้อง